เกิดอะไรขึ้นครับทำไมพ่อวีรพงศ์ศิลปินภูไทยถึงให้ศักดิ์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าเป็นน้องสาวในฐานะ เอฟ ซี ฟังแล้วอึ้งเลยละครับจุดเชื่อมโยงมันอยู่ตรงไหนลองไปฟังคำตอบจากปากพ่อวีรพงษ์วงศิลป์กันครับ
ผู้ใดมา
ที่สำคัญมื้อนี้เป็นหยังก็อยากให้พี่น้องมานะครับน้องสาวมา
แม่น้องสาว
น้องสาวกับลูกชาย
แม
ครับบอส่โจครับ
กับไผ
ครับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ป้า
อันนี้น้องสาวเด้
น้องสาว
ครับ
คนลุก
จะได้ว่าน้องสาวเอา
อ่าเพิ่นเป็นน้องสังคมศรีอีสาน
เออ
แม
คนแต่งเพลงมักเมียเขาอ่ะ
พอวี่เป็นหมู่ เออพอวี่เป็นหมู่สัพอสังคม
สังคมศรีอีสานครับเป็นเซี่ยวกัน
อ๋อไล่ไปไล่มาเป็นอ้ายแม่ฮันนี่ตอนนี้
แม่น
อุ้ย
โอ้ยตาย
เป็นอ้ายเพิ่นนะครับ
เมื่อนี้อัน เอฟ ซี ขออัดจักหนึ่งผลงานเพลง ใส่ในสคริปต์ให้ได้เด้อบน เอฟ ซี พลังเงียบ
โอ
เพลงของฮันนี่
้ ครับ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 
ใส่ให้น้ำแน่เด้อ
ตอนนี้คือบ่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่าพอพอดาวเขาก็เบิ่งแย่งเพิ่น
อืม ครับผม
ทีนี้นะครับ แล้วก็ทางตอบไลน์เขาก็คือเก่าครับเราไม่มีปัญหาครับร้องได้หมดทุกเพลงเลยนะครับเพราะงั้นนี่อยากร้องเพลงนั้นร้องได้เบิด
มาแน่นอนครับอุ๋งอิงมาเมื่อกี้โทรไปแล้ว
ครับ
โทรไปแล้วกำลังจะออกมา
ครับ
วันนี้มาลัยมาลัยเซอร์ไพรส์อุ๋งอิงห้าหมื่นกว่า
อ่า
บนเวทีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับใช้คำว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนาะวันนี้สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่าจะมีจุดหมายปลายทางเดียวกันนั่นก็คือนี่แหละครับวันเปิดวงศิลปินภูไทยครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะแน่นอนครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะได้มาเป็นแขกรับเชิญร่วมกับบอสโจโยมนินทร์แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านที่จะมาร่วมเป็นแขกรับเชิญและแน่นอนครับกลุ่มปิดของวงศิลปินภูไทยตอนนี้ยอดพุ่งมากเนื่องจาก เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่วนใหญ่นะไม่ได้บอกว่าเคลมว่าทั้งหมด ใช้คำว่าส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มหลั่งไหลเข้ามาซื้อบัตรจองตั๋วหรือว่าปูสาดรอกันในกลุ่มปิดกันแล้ว จากที่ยอดประมาณสักห้าร้อย หกร้อยตอนนี้พุ่งไปทะยานสู่หลักพันแล้วทุกคนก็ถือว่านี่แหละครับส่วนหนึ่งก็เพราะการใช้นี่แหละช่วยไลฟ์สดเป็นการเรียกแขกเรียก เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามารับชมในกลุ่มปิดด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งนั่นก็ซื้อกลุ่มปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกลุ่มปิดศิลปินภูไทยก็จะได้ไปร่วมรับชมกันว่าการเปิดวงของศิลปินภูไทยเนี่ยจะมีความอลังการมากน้อยแค่ไหนแต่เห็นฉากเห็นเวทีแล้วก็ถือว่านี่แหละครับประดับประดานะเอาจริงๆแล้วอ่ะสำหรับ ไม่ไม่ไม่เสียลุกใช้คำว่าไม่เสียลุกและยังคงศิลปวัฒนธรรมต้องใช้คำว่าแบบนี้เพราะว่าหลายๆวงก็มี character เป็นของตนเองทุกคนศิลปินภูไทยก็เหมือนกันครับหมอลำศิลปินภูไทยก็มี character สไตล์แบบภูไทยภูไทยแล้วก็ลายกนกอะไรประมาณนี้ก็จะได้เห็นฉากเวทีกันไปแล้วและวันนี้เปิดวงเปิดฤดูกาลสองตุลาคมก็ให้ปลอดฟ้าปลอดฝนแล้วก็ให้ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเต็มตาเต็มระบบกับเครื่องเสียงเอกซาวทุกคนสำหรับปีนี้ก็พ่อกรรชัยเนาะแล้วก็ ยูทูบเบอร์อีกหลายๆคนก็ไปร่วมจับตากันที่หน้างานแล้วและแน่นอนครับประเด็นที่นนอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้เป็นประเด็นที่ทำเอาขนลุก อยู่ไม่น้อยทุกคนสำหรับประเด็นที่พ่อวีรพงษ์เนี่ยแกชอบเรียกอุ๋งอิ๋งว่าน้องสาวโลอา วันนี้พอเอากันใช้แหละสัมภาษณ์พ่อวีว่า วันนี้ใครจะมาพ่อวีบอกว่าน้องสาวกับลูกชายลูกชายก็คือบอสโจโยมานินน้องสาวก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็แปลกใจว่าทำไมพ่อวีถึงเรียกว่าน้องสาวทั้งๆที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นลูกแล้วอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งย้ำก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลจริงๆที่จะนำไปเปรียบเทียบซึ่งน่อนเชื่อว่าพ่อวีเชื่ออย่างนั้น อย่างนี้ครับก็คือ มันมีความเป็นไปเป็นมาเนาะพ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์เนี่ยร้องเพลงมักเมียเขาทุกคนก็คือมักเมียเขาเนี่ย เป็นเพลงที่พ่อวีร้องกันมาตลอด แล้วใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ พ่อสังคม ศรีอีสานทุกคนพ่อสังคมศรีอีสานเป็นใครเป็นคนที่แต่งเพลงมักเมียเขาให้กับพ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์ร้องแล้วก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันแล้ว พ่อสังคมคือใครทำไมนามสกุลคุ้นๆศรีอีสานใช่แล้วครับพ่อสังคมศรีอีสานเป็นน้องอ่าเป็นพี่ชายของแม่ฮันนี่ศรีอีสานทุกคน แล้วทำไมพ่อวีถึงเรียกอุ๋งอิ๋งว่าน้องสาวเพราะพ่อวีเชื่อครับว่า ขนลุกอะอุ๋งอิ๋งเพชรแพงคือแม่ฮันนี่ศรีอีสานทุกคน กับชาติมาเกิด โอ้ย พูดเรื่องนี้ทีไรแล้วมันรู้สึกแบบ ขนลุกจริงๆทุกคนเอาจริงๆนั่นก็แอบแอบแบบ มีความเชื่อลึกๆว่า เป็นอย่างนั้นดังเร็วหนึ่งดังเร็ว มีชื่อเสียงเร็ว ได้งบประมาณเร็ว หมายถึงว่าได้ชื่อเสียงแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับแฟนคลับเร็วแล้วก็ช่างสร้างตัวตนด้วยตนเองเร็วแล้วก็ดังเร็วและดังนานสามปีแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หากใครยังจำกันได้แม่ฮันนี่ช่วงนั้นกำลังดังแต่ดังไม่สุดเพราะว่าประสบอุบัติเหตุก่อนจนสุดท้ายกลับมา ดังอีกครั้งในยุคอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือไม่เป็นเรื่องที่ ตั้งข้อสันนิษฐานกันนะครับทุกคนเราไม่สามารถที่จะไประบุได้หรือว่าไปชี้ชัดได้ว่าใครเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่นั่นเคยบอกไปแล้วและแน่นอนครับพ่อวีวีรพลทำไมถึงบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือน้องสาวก็นั่นแหละครับพ่อวีเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกับพ่อสังคมศรีอีสานแต่งเพลงให้พ่อวีร้องและพ่อสังคมศรีอีสานคือพี่ชายของแม่ฮันนี่ศรีอีสานทุกคนทำให้แม่ฮันนี่ศรีศรีอีสานเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้องสาวของพ่อวีวีรพงษ์ และพ่อวีวีรพงษ์ถึงเรียกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ก็คือสิ่งที่ ฟังแล้วขนลุกฟังแล้วรู้สึกว่า เรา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 จินตนาการตามแล้วมันมีจุดเชื่อมโยงกันได้แบบนี้จริงๆทุกคนเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นเรื่องที่ ช็อกอยู่ <laughs> เอาจริงๆรู้สึกแบบขนลุกอะ เราไม่รู้ว่าจุดเชื่อมโยงอะไรยังไงแต่เชื่อว่าพ่อวีก็น่าจะมีเซนส์อะไรหลายๆอย่างที่เป็นจุดเชื่อมโยงแล้วก็สามารถที่จะ นำมาบอกบอกเล่าบอกขานกันได้แต่จะบอกว่าฉันฟันธงฉันอะไรเนี่ยก็อยากให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไปครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่เชื่อฟังไว้เป็นวิทยาทานสำหรับใครที่เชื่อก็นี่แหละครับรู้สึกไปรู้สึกไปด้วยกันว่ามันมีจุดเชื่อมโยงจริงๆทุกคนและแน่นอนครับศิลปินภูไทเปิดวงวันนี้ก็ขอให้ราบรื่นขอให้แม่นี่น้อยเนี่ยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาแสดงใน อ่าวง ศิลปินภูไทได้เป็นเกียรติเป็นศรีได้มาช่วยกันผลักดันให้วงการหมอลำเนี่ยมันดังมันมีชื่อเสียงไปมากกว่านี้ให้กลุ่มปิดครั้งแรกของพ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์เนี่ยปังปังมียอดคนดูเข้ามาดูเยอะๆไม่ว่าจะเป็นทั้งขายบัตรหน้างานรวมไปถึงการขายบัตรกลุ่มปิดแน่นอนครับ หนึ่งพัน อัพไปแล้วตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะถึง สองถึงสามพัน ไหมเพื่อที่จะให้พ่อวีวีรพงษ์เนี่ยได้มีกำลังใจในการที่จะสู้การสู้งานสำหรับพี่ชายของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะนนฟังครั้งแรกนนก็อึ้งเลยแล้วนนก็อยากจะนี่แหละหยิบยกมาเล่าแต่ก็คือย้ำสุดท้ายก็คือย้ำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ ได้ฉุดคิดแล้วก็ได้วิเคราะห์แยกแยะด้วยตนเองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป ครอบงำหรือว่าไปชี้ให้ใครเชื่อไม่เชื่อได้แต่เชื่อว่าพ่อวีวีรพงษ์เชื่อแบบนั้นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยคือน้องสาวของพ่อวีซึ่งเป็นน้องสาวของพ่อสังคมศรีอีสานซึ่งเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาแต่งเพลงมาด้วยกันแล้วก็เหมือนจะโตมาด้วยกันและ จุดเชื่อมโยงมันอยู่ตรงนี้จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้สำหรับ ที่มาของคำว่าน้องสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์เรียกมา สักระยะหนึ่งแล้วแล้วเราก็นำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะนั่นก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อกันมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้โชคให้ลาภเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จเหมือนกับเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับจังหวัดระดับประเทศภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาวันแรกดังแล้วดังเลยดังติดกระแสมาจนถึงทุกวันนี้และดูเหมือนจะไม่ลดลงเลยเพราะว่าจะมีงานการที่มันเกี่ยวกับความบันเทิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินดารานักแสดงหรือว่าอีกหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาในชีวิตน้องอยู่ตลอดเวลา มันเชื่อมโยงกันตรงที่แม่ฮันนี่กำลังจะดังมากๆแต่เกิดอุบัติเหตุก่อนสุดท้ายแล้วเหมือนกับไปไม่สุดแต่พอมาเจออุ๋งอิ๋งพูดแล้วขนลุก มาเจอมาเนี่ยมาพอมาพอมาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอะไรหลายๆอย่างหลวงปู่ศิลาทักว่าร้องเพลงได้ไหมของตนเองนะนานแล้วไม่ได้ร้องจะจำได้ไหมน้ำตาหล่นบนขอบเตียงและวันนี้สคริปต์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคาดว่าจะมีเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานหนึ่งผลงานเพลงอย่างแน่นอนเข้ากลุ่มปิดกันครับทุกคนแล้วไปเจอกันสำหรับเปิดวงศิลปินภูไทยวันที่สองตุลาคมขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ